แม็กก่อไฟ เดี๋ยวไปดูนะครับเวลามันโดนควันเนี่ยมันก็จะเบานะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ออกมาเช่นเคยทุกวันนะครับพอดีมาเดินดูผึ้งหลวงเนี่ยนะครับ มีตัวกินอยู่แต่บินไปคนละที่นะครับบินไปที่สงสัยจะเกาะที่แท้งน้ำนะครับมันมีสองรังนะครับ ก็เลยมาดู ตามคลองเผื่อฟุกนะครับเดินมาเจอมิมครับผม มี บางคนนะครับบอกว่ามิมเนี่ย เดินไปหักดิบได้เลยพานนะครับ เขาบอกให้เดินไปหักดิบเลยนะครับผมคือไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปหักดิบนะครับวันนี้นะครับ ดูที่ว่ามันจะต่อยไหมเขาบอกมันไม่ต่อยแล้วก็โอ้โหไปหักเถอะว่างั้น เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่ามันต่อยหรือเปล่านะครับ ก้อยโม่งนะครับเนี่ยมันกันได้เห็นไหมฮะเมื่อกี้มันลุมต่อยเต็มเลย แต่กันได้นะครับผึ้งก็กันได้นะครับ เวลานั้นเราจะดัดอย่างเงี้ยให้ไม่ให้มันติดจมูกหรือใครจะไปทำเองก็ได้ให้มันใหญ่หน่อยหายใจสะดวกหรือว่าถ้าขี้เกียจทำก็ติดต่อที่เพจหญิงพลอยเลยครับผม ไอโม่งนะครับแล้วก็ลูกทอยด้วยนะครับ ติดต่อที่เพจหญิงพลอยนะครับผมพิมพ์ไปที่ Facebook นะฮะหญิงพลอยก็จะเห็นน้องพลอยอ่ะนะครับผมหรือพิมพ์ไปเลย หญิงพลอยตีผึ้งก็จะขึ้นแล้ว ถ้าใครดูคลิปบ่อยๆก็จะจำน้องพลอยได้นะครับผมตอนนี้ผึ้งมันดุผมก็เลยไม่ได้เอาลูกมานะครับเพราะว่า เขาเป็นผู้หญิงด้วยกลัวแพ้กลัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมนุษย์ป้าอะไรเงี้ยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับผมทั้งไอ้โม่งทั้งทอยติดต่อที่เพจหญิงพลอยตีผึ้งนะครับพิมพ์ไปเลยขึ้นเลยนะครับผมน้องๆอย่าไปทำตามด้วยคลิปนี้นะครับอันนี้ โอ้โหเห็นไหมฮะ ไหนใครบอกว่านี่แค่วันวันเองนะครับ เขาจะไปหักไงครับผมเพราะฉะนั้นอย่าตีดิบางคนบอกไปหักเอาเลยนะครับ อย่างนี้หักไม่ได้นะครับ ต่อยตายเลยครับผมโอ้โหผมก็ยาวนะ โอ้โหไม่ไหวครับ ไปไปไปออกครับผมแม็ก ไม่ไหวแม็กไม่ไหว น้ำไม่มีด้วย น้ำไม่มีนะครับผม เดี๋ยวหนูไปก่อก่อไฟ ทำให้ควันเดี๋ยว เดี๋ยวดูนะครับว่าเวลาโดนควันเนี่ย มันจะหายนะครับ มันจะหายต่อยมันจะเบานะครับผึ้งเหมือนกัน อ่ะทุกทุกท่านดูนะผมต้องใส่นะครับเนี่ยการมาเขย่าดิบนะครับถ้าผมไม่ใส่เป็นไงฮะ ถ้าผมไม่ใส่เป็นไงฮะ คือหน้าผมเนี่ยปูดหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะไปเขย่าดิบตัดมิ้มเป็นบางที่นะครับบางที่อากาศเย็นอากาศหนาวโอเคมันไม่ต่อย แต่ถ้าบางที่นะครับ อากาศอย่างบ้านผมรับประกันเลยคุณหน้าปูดนะครับ นี่ถือว่าต่อยหนักเลยนะครับถ้าแบบนี้ถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลได้นะครับผม น้องๆดูแล้วก็อย่าไปทำตามนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับถึงชีวิตเลยนะฮะ ผมไม่เอานะครับมีน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวรอให้มันใหญ่ถ้าโอเคมันมี มีน้ำอุ้มอยู่ข้างบนเมื่อไหร่ เราถึงมาตัดกันนะครับผม ถ้าไปเขย่าดิบน้องๆอย่าไปเชื่อใครนะครับผมว่ามันไม่ต่อยนะครับแต่มันเป็นบางจังหวัดหรือว่าบางพื้นที่นะครับ บางที่ถ้าอากาศโอเคอากาศ อากาศมันเย็นเนี่ยเหมือนผึ้งหลวงเหมือนกันมีน้องๆถามผมพานผึ้งหลวงจะตีตอนไหนอะ ตีตอนเช้านะครับคือมันจะไม่ค่อยต่อยไม่ค่อยดุ แต่ถ้าไปตีตอนช่วงแดดออกอะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์ที่ผึ้งมันออกหากินเนี่ยมันจะจะดุจะต่อยนะครับผม ไป ครับผม เดี๋ยวก็ดูนะครับเวลามันโดนควันเนี่ยมันก็จะเบานะครับ ผมใส่หน้ากากนะไม่ได้ไม่ใส่นะครับผม ตอนนี้มันก็ตอมอยู่เห็นไหม ต้องให้แม็กจุดควันนะครับก่อนจะเข้าไปหาแม็กนะครับคือมันต่อยอยู่ ให้ควันเนี่ยมาหาเรานะครับสมมุติเป็นผึ้งหลวงก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยให้ควันโดนที่สูงคือหัวเรานะครับผม เห็นไหมฮะตอนนี้ไม่มีแล้วเสียงที่กล้องอื้ออื้อนะครับ การป้องกันนะครับผมไปหมดแล้ว เนี่ยมิมกลัวควันนะครับอย่าไปใช้ไฟลุกลนนะครับผม ผึ้งก็เหมือนกันถ้าตามต่อยนะแต่ผึ้งมันจะโหดกว่า
ทะลุควัน
ผึ้งมันจะ <laughs> แม็กบอกทะลุควันโดนจนเข็ดแล้วใช่ป่ะ
โดนมาแล้ว
โดนมาแล้วแต่ก็ยังประทังใช่ไหม
ทะลุควันเลย ได้ประทังได้
ถ้าไม่มีควันคือ
ล่วงถ้าไม่มีควันมันจะมุดเข้าหมดเลยแหละ
อ่ามันจะเกาะต่อยทุกจุดแล้วก็มุดเข้าไอ้โม่งถ้าไม่มีควันนะ เดี่ยง
มันมีโม่งมันก็เลยกัน
เพราะฉะนั้นควันเนี่ยที่ผมใช้ตีผึ้งทุกวันเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรอยู่ในนั้นเลยไม่ได้ใส่ยาพิษไม่ได้ใส่อะไรทั้งสิ้นบางคนก็ถามผมว่าเฮ้ยพรานใช้อะไรอันนี้ก็ใช้อะไรเนี่ยแม็กผงแห้งนี่เองเนี่ยนะครับ
ใช้ ยาแห้งกับยาสดอย่างเดียว
เนี่ยผงแห้งแต่อย่าลุกอย่างนี้นะครับลุกอย่างเงี้ยมันไม่เกิดควันแล้วก็ผึ้งไม่กลัว เราต้องหาหญ้าสดกลุ่มเยอะๆเนี่ยทำอย่างเงี้ยมันจะควันเห็นไหมฮะมีหญ้าสดแล้วนะครับ แค่นี้เองไปครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับผม ไอโม่งทอยสั่งที่ได้เพจหญิงพลอยนะครับเนี่ยฮะขึ้นอยู่ในหน้าจอเนี่ยนะครับผม กันได้สำหรับ มือใหม่ตีผึ้งนะครับผมแต่ก็อย่าประมาทอย่าขาดควันไฟแช็กเนี่ยพกไว้นะครับสองตัวเลยล่ะนะครับ เพราะว่ามันเกิดอาร์ตช็อคได้ไฟแช็กกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รอยเกาะยาวนะครับผมตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างนะครับ เดี๋ยวดูแถบนะครับผม อ่ะอีกแถบหนึ่งนะครับ สังเกตจุดขาวๆนะครับ เพื่อนๆน้องๆนะครับ เห็นไหม ลามขึ้นไปถึงข้างบนนู่นนะครับ แสดงว่าผึ้งรังนี้เกาะเกาะรออาหารนะครับผมพอมีอาหารเนี่ยมันเริ่มหดเข้ามาแล้ว มาทำรังนะครับ แต่ไม่เอานะครับผม คือรังมันใหญ่ จนน่ากลัวครับผมเลยไม่ไม่ตี ไปดูที่อื่นต่อนะครับ อ่านี่ก็อีกรังนะครับผมเขตพื้นที่นี้นะครับ เกาะรออาหารนะครับผม แล้วก็เกาะมาหลายวันครับแบบนี้นะครับดูจากนกกระจาบนะครับ เนี่ยครับผมนกกระจาบทำรังจนเสร็จเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็คือว่ามันไม่มีอาหารนะครับผมเลยเกาะรออาหาร ผึ้งหน้านี้บางที่เป็นแบบนี้ครับน้องๆ ที่ถามผมมา ที่ผมบอกในต้นคลิปนะครับ แต่ถ้าเป็นบางที่นะครับผมทำรังนะครับถ้ามันมีอาหารกินนะครับ อันนี้ก็รอวันย้ายนะครับผม พอมีอาหารก็ทำต่อหรือไม่ก็ย้ายไปที่อื่นนะครับ แต่ออกหากินตามปกตินะครับผม ผึ้งนะครับ บางทีผมตามไปเนี่ยในหน้านี้นะครับส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่เพราะว่ากลัวจะไปเจอผึ้งแบบเนี้ย แล้วเราตามฟรีนะครับคือมันเสียเวลาในการตามเนี่ย บางทีสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็มีนะครับ ไปดูข้างหน้ากันต่อครับผม ขี่มาเห็นนะครับอันนี้ผึ้งอ่อนนะครับทรงแบบนี้น้องๆ ไม่ต้องใช้ควันใช้อะไรเป็นลมทั้งสิ้นนะครับผม อันนี้เกาะกับยางพารานะครับ ต้นยางพาราเนี่ยจะเกาะนะครับผมแต่ช่วงนี้ใบเยอะ เวลาผึ้งบินเข้าป่ายางพาราบางทีมันอยู่ในป่ายางนะบนยอดยางเลยนะครับผม ยิ่งต้นเอ็นเอ็นเนี่ยผึ้งชอบนะครับ อย่างเงี้ยสิบแปดวันนะครับผมถึง ยี่สิบ ห้าวันเลยภายในเนี้ยนะครับผมยี่สิบ ยี่สิบห้าวันนี่แหละอะประมาณนะครับ จะเต็มรังพอดีนะครับผมแล้วก็น้ำก็ว่ากันอีกทีแล้วแต่พื้นที่นั้นๆนะครับ ไปหากันต่อไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้เจอรังเบ้อเร่อเลยนะครับหาเจ้าของไม่เจอนะครับ ตอกถอยนะครับผม แต่ถ้าเจอเจ้าของเดี๋ยวจะนัดเขานะครับผมตีแบ่งกับเขานะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนไม่มีใครห่วงนะครับผม แต่เดี๋ยวนี้ต้องขออนุญาตเมื่อก่อนขึ้นไปเถอะนะครับ ไปครับ